สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับแท็บเล็ต huawei นะครับ วันนี้เป็นตัว MatePad Pro สิบสามจุดสอง นิ้วนะครับ ตัวใหม่ที่เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลง Google ให้ตัวมือถือแล้วก็แท็บเล็ต huawei ที่เป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสาม นะครับ ซึ่งลงเสร็จปุ๊บ เราจะสามารถใช้งานแอปที่ต้องการ Google ได้เอาเป็นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอาจจะมีบางอย่างติดขัดบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับเนี่ย YouTube เข้ามาล็อกอินได้ดูได้เลยสมัครพรีเมียมอยู่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ที่มันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะผมไม่ได้ล็อกอินนะ แต่เนี่ยสามารถค้นหาได้เลยปุ๊บพิมพ์มั่วๆเนี่ยขึ้นปกติเลยนะครับผม Google Map ก็มี Facebook มีอะไรที่ต้องใช้ Gmail Gmail ได้หมดเลยนะครับผมรวมถึงนี่ครับแอปที่เป็น Streaming มาครบเลยนะครับ แล้วแล้วยังเพิ่มความสะดวกนะครับ คือมีตัว Google Play Store เนี่ยดึงออกมาเนี่ยให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ไม่มีในแอป Gallery ได้ง่ายๆอีกด้วยนะครับผมสำหรับมือถือแล้วก็แท็บเล็ตที่เป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสาม ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ วิธีทำนะครับ เรามาเข้าตัวแอป Huawei Gallery ก่อนเลย แล้วก็กดตรงช่อง Search เรามา search คำว่า Micro G ครับ นี่พิมพ์อย่างนี้เลย พิมพ์เข้าไป ปุ๊บเขาจะมีตัวเขียวๆนะครับ ไอคอนหน้าตาแบบนี้นะครับ กด install เลย ขึ้นมา install ครับผมเขาจะลงทีเดียว สอง ตัวนะครับเขาจะมีตัว Micro G Service กับตัว Micro G Companion นะครับเขาจะลงให้อัตโนมัติ สอง ตัวครับ เสร็จปุ๊บ ให้เรา search กันอีกรอบหนึ่งนะครับ search คำว่า G Box นะครับ แล้วก็ install เช่นเดียวกัน ติดตั้ง สอง ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาเข้าหน้าตั้งค่าของเครื่องนะครับ อันนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ได้ดูกันง่ายๆอ่ะภาษาไทยนะครับ เรามาเข้ามาที่แอปและการบริการ กดที่แอปครับ แล้วตรงนี้เรา search Micro G นะครับ นี่เขาจะมี สอง ตัวแบบนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Micro G Service เสร็จปุ๊บที่ตำแหน่งกดเลยนะครับ แล้วก็เลือกอนุญาตตลอดเวลาครับผม จากนั้นเรากลับมาที่ตัว App Gallery ใหม่นะครับ เรามา search คำว่า Google Play นะครับสำหรับรุ่นที่รองรับนะครับนี่ต้องมีเป็นวรรคด้วยผมลืมผมลืมเป็นวรรคปึ๊บอ่ะรุ่นที่รองรับก็จะมีตัว Google Play ขึ้นข้างบนนะครับ เรากดรับได้เลย เขาก็จะติดตั้งให้ในเครื่องเรียบร้อย แต่รุ่นนี้ยังไม่มีต้องรออัปเดตแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไร ก็เข้าตัวแอป Gbox นะครับ ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาแบบนี้กด agree นะครับ มีสีเขียวขึ้นมากดที่คำว่าเช็คครับ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นสีเขียวอยู่ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอนุญาตแค่นี้เอง กลับมาเดี๋ยวรอเขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งอ่าจะเห็นว่าเขาจะมี Google Play มาให้แล้ว ให้เรากดค้างนะครับ แล้วก็กด Create Shortcut นะ อย่าเพิ่งออกให้กด สาม จุดขวาบนก่อน แล้วมาที่ตัว Setting ของตัวนี้นะครับ แล้วให้ดูตรง installation mode นะครับ install to device เนี่ยครับ จะต้องเปิดสีเขียวๆไว้แบบนี้นะครับ แค่นี้เราก็จะมีตัว Google Play ไว้ใช้แล้วกดเข้ามาเลย ขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาหน้า Google สำหรับลงชื่อนะครับ อันนี้เราก็ล็อกอินตามปกตินะครับ ล็อกอินเสร็จปุ๊บ เปิดขึ้นมาใช้ได้ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ปกติเลยเหมือน Google Play เลยนะครับ เนี่ยกดอยากได้แอปไหนเราก็กดเข้ามา แล้วเราก็กดติดตั้งได้เลยเนี่ยปกติเลยนะครับ เราสามารถดูแอป ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้แล้วได้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในนี้สามารถกดอัปเดตผ่าน Google Play ได้เลย แต่ให้แนะนำนะครับ ผมก็ยังแนะนำว่าให้ทำการอัปเดตผ่านตัว App Gallery เป็นหลักก่อนดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ตัวแอปที่มีอยู่ใน App Gallery เนี่ยครับเขาจะถูกปรับแต่งมาให้เหมาะกับ Huawei มากกว่าใน Google Play นะครับ แต่พอเรามี Google Play แบบนี้ เราก็จะมีความสะดวกสบายในการดาวน์โหลดแอปมากขึ้น เพราะบางบางแอปที่ไม่มีในตัว Huawei App Gallery นะครับ ดาวน์โหลดผ่าน Google Play เนี่ยสะดวกกว่าอย่างแน่นอน ที่สำคัญก็คือเราสามารถดูพวกแอปต่างๆ ที่เราทำการซื้อสมัครสมาชิกอะไรต่างๆ เอาไว้ได้ด้วยครับ ผมก็ใครที่ใช้ Huawei อยู่เป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสาม ขึ้นไปทำตามกันได้เลยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ